ก็เดิมทีก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้จริงๆเลยนะ ขี่จักรยานมาน็อกเลย น็อกเลยลุกไม่ได้ ขยับขาไม่ได้เลย นอนอยู่เนี่ยดูดูทีวีอยู่ดีๆ พอลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นเดิน เอ๊ะ เดินแล้วขามันเป็นอย่างเงี้ยโหมันพลิกไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ อ้าว นึกว่าสะดุดเสื่อ นึกว่าสะดุดเสื่อที่เราปูเมื่อก่อนนี้ปูเสื่อน้ำมันไง
ค่ะ
แล้วพอนั่น ลุกเดินอีกทีนึง ก็เดินไม่ได้
ขาข้างไหนคะม้า
ขาข้างซ้าย ขาข้างซ้ายอ่ะเราก็ลองขยับงี้
อ๋อ
ขยับข้างนี้ ขยับข้างนี้ขยับได้ แต่ข้างนี้นิ่งอยู่อย่างเงี้ย นิ่งเลยไม่ไม่ไม่กระดุกกระดิกไม่อะไรเลย ก็เดินไม่ได้ตั้งแต่นั้นมา
กี่เดือนแล้วอะคะม้า
นานหลายเดือนเป็นอยู่ประมาณ ตอนนั้นอะประมาณห้าเดือน
เริ่มจากขาไม่ไม่มีแรงค่ะ
เริ่มจากขา ขาขามันไม่สั่ง เพราะว่ากระดูกเส้นหลังเนี่ย ไปเอ็กซเรย์แล้วมันโค้ง มันโค้งไปเบียดเส้นประสาท
อ๋อ ที่บอก ที่ม้าบอกว่า L อะไรนะคะ ข้อแอลหนึ่งแอลสองอ๋อแอลสอง
นั่นแหละข้อที่สองข้อที่
นะคะ
ข้อที่ข้อที่สองข้อที่สามสองข้อ
ข้อที่สองสาม ค่ะ
แล้วก็ดูในฟิล์มมันโค้งอยู่เงี้ย
ค่ะ
แล้วหมอหมอที่เนี่ยไอ้โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ต้องมาทำกายภาพดึงกระดูก
อืม
แล้วพอไปดึงกระดูกสิบห้าวัน สิบห้าวันก็แลเดินได้ แต่ขาก็ยังไม่ยังยกไม่ได้อย่างนี้นะ
ค่ะ อันนี้คือเท่ากับว่าม้ามีภาวะของกระดูกทับเส้น
เท้าอ่ะ ใช่
ค่ะ
อ่าและและเราจะกระดกเท้าอย่างนี้ไม่ได้ กระดกไม่ได้เลยสั่งไม่ได้เลย และพอพอไปดึงกระดูกสิบห้าวัน สิบห้าวันกลับมากลับมาอยู่บ้านก็ เอ่อมันไม่เบียดเส้นประสาทแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเดินได้ ค่อยๆเดินได้ ก็เดินได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
อืม
คิดว่าเดินได้แล้วทำงานอีก เนี่ย ผัดข้าวต้มอีก แล้วก็ขี่จักรยานออกไปขาย พอไปขายได้สองอาทิตย์ เดินไม่ได้อีกแล้ว มันเจ็บ เจ็บมาก เจ็บเนี่ย เจ็บ เจ็บร้าวเลยมาถึงหลังอ่ะ
ชาขาด้วยไหมคะม้า
มันไม่ชาแต่มันเจ็บ มันปวดเลย
ค่ะ
แต่ก่อนนี้ที่เดินไม่ได้น่ะ มันไม่เจ็บ
ค่ะ
มันได้แต่นิ่งๆเฉยๆ พอหนสองเนี่ยเจ็บ เดินไม่ได้ แล้วก็หยุด หยุดไปประมาณเดือนกว่า พอ พอจะทำได้ ทำอีก ทีนี้ไม่ได้เลย น็อกเลย ทีนี้ทั้งมือทั้งขาไม่ได้เลยเลย
ค่ะ
เจ็บไปหมดทั้งตัว มือเนี่ยกำไม่เข้า ไม่มีแรง ไม่มีแรงกระดิกทำอะไรเลย